ที่นี่หลายคนอาจจะเรียกว่า สวรรค์ แต่สำหรับน้องหมาจรจัดกว่า 1,000 ตัว พวกเขาเรียกว่า บ้าน บ้านหลังใหญ่ที่มีพื้นที่มากกว่า 900 ไร่ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ยินดีต้อนรับสู่ Territorio de Zaguates ศูนย์พักพิงสัตว์ที่สวยที่สุดในโลก ประเทศคอสตาริกา ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2549 ไลอา แบทเทิล สาวใจดีจากคอสตาริกา รับอุปการะน้องหมาจรจัดจำนวน 3 ตัวจากข้างถนนมาดูแล ก่อนได้พบว่าความเมตตาและความรักสร้างปาฏิหาริย์ช่วยเปลี่ยนชีวิตที่สิ้นหวังของน้องหมาจรจัดให้ดีขึ้นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ นับจากวันนั้น ไลอาก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องหมาจรจัดอีกหลายตัว เริ่มต้นจาก 10 ตัว กลายเป็น 100 ตัว จาก 100 ตัว กลายเป็น 1,000 ตัว เมื่อจำนวนมากขึ้น ไลอาก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ยอมสละที่ดินมรดกจากคุณปู่ เพื่อสร้างศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้าน Territorio de Zaguates ปัจจุบัน พ.ศ. 2564 ไลอาต้องดูแลน้องหมาจรจัดมากถึง 1,300 ตัว ด้วยเงินส่วนตัวและเงินบริจาค น้องหมาได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง พวกเขามีชื่อทุกตัว ความซุกซนทำให้น้องหมามีแผลตามตัวบ้าง เนื้อตัวอาจจะมอมแมมไปสักหน่อย ขนก็อาจจะไม่นุ่ม หอม น่ากอดสำหรับใครบางคน แต่ทว่าหัวใจของพวกเขามีความสุขมาก ที่นี่พวกเขาไม่ต้องอด ได้กินอิ่มทุกมื้อ และไม่ต้องหวาดกลัวกับอันตราย มีกอดแถมให้ด้วยนะ เจ็บป่วยเหรอ อ๋อ ไม่ต้องกังวล พวกเขาจะได้รับการรักษาอย่างดี มีจุ๊บจุ๊บ เป็นกำลังใจให้ด้วย ที่นี่ปลอดภัย มีที่หลบแดด หลบฝน และที่นอนอุ่นๆ ที่สำคัญพวกเขามีชีวิตที่อิสระ Territorio de Zaguates กว้างใหญ่ ไม่มีคอกหรือกรงขัง วิ่งไปเลยพวก เมื่อถึงเวลาน้องหมาทุกตัวจะถูกปล่อยให้ออกมาวิ่งเล่นอย่างอิสระ ไปกันพวกเรา ที่นี่ต้อนรับน้องหมาทุกตัว ปราศจากข้อจำกัด ไม่มีนโยบายการุญยฆาต ใช่ พวกเขาดูสดใส ร่าเริง สนุก และมีความสุขกับชีวิตมากเลยล่ะ พวกเขาถูกดูแลและให้ความสำคัญเสมอกัน หากไม่มีใครรับอุปการะ พวกเขาก็จะถูกดูแลอยู่ที่ศูนย์ไปจนกว่าวาระสุดท้ายจะมาถึง นอกจากนั้นแล้ว ศูนย์พักพิงยังต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้รักน้องหมาเข้ามาเยี่ยมชม มีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรม อาบน้ำหรือวิ่งเล่นในทุ่งกว้างกับเหล่าน้องหมาทั้ง 1,300 ตัวด้วย อ้อ หากเกิดตกหลุมรักน้องหมาขึ้นมาแล้วแล้วก็ สามารถรับอุปการะพวกเขาได้เลยนะ มีเงื่อนไขอยู่เพียงแค่ข้อเดียว นั่นคือคุณต้องรักและสามารถดูแลพวกเขาได้ตลอดไป ที่คอสตาริกามีน้องหมาจรจัดจำนวนมาก ไลอาไม่สามารถทอดทิ้งให้น้องหมาเร่ร่อนอยู่บนถนนได้ เพราะถนนไม่ใช่บ้านของพวกเขา ทุกวันเธอเฝ้ารอให้รัฐบาลตระหนักถึงปัญหา เร่งวางนโยบายทำหมันเพื่อควบคุมประชากรน้องหมาจรจัด แต่ระหว่างที่รอการเปลี่ยนแปลง เธอจะสู้เพื่อช่วยเหล่าน้องหมาจรจัดที่สิ้นหวังต่อไป ฉันจะอุทิศทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ให้กับเหล่าน้องหมาจรจัด จะคอยช่วยเหลือไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดแรง เพราะพวกเขาเป็นเสมือนครอบครัวของฉันไปแล้ว ไลอา เบทเทิล ผู้ก่อตั้ง Territorio de Zaguates อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ